ใครก็ไม่รู้ คันปากยิบยิบ อยากเอ่ยความในใจ ให้คุณได้รับรู้แล้วล่ะ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ แรนดอมเนาะสุ่ม คันปาก เขาแพ้ลิปเหรอ แพ้เครื่องสำอางปะ นี่ไงมองอยู่อะคันปากยิบยิบยิบอยากจะพูด อยากจะเมา อาจจะนะคะ เป็นใบ้มาเนิ่นนาน เงียบมาเนิ่นนาน ไม่พูดอะไรสักที ตอนนี้คันปากยิบยิบนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้แหละนะคะ อยากจะพูดอะไรสักอย่าง หรือต้องพูดอะไรสักอย่าง ให้คุณได้รับรู้แล้วเนาะ นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่คุยกันอยู่ หรือเป็นแฟนคุณนี่แหละ อาจจะงอนกันไม่ได้คุยกัน บางคนอาจจะหายไป whatever นะคะ แรนดอมสุ่มก็พลังงานรวมเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของใครนะคะ แต่ที่แน่ๆคันปาก คันปากยิบยิบ แพ้ลิปชัวร์เลย แน่ๆเลย นี่ไงอยากติดต่อสื่อสารนะคะ หรือคิดถึงเสียงคุณ หรืออยากได้ยินเสียงคุณ หรืออยากมาใช้เวลากับคุณ2ต่อ2 บางคนนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดเขาได้เห็นอะไร ได้ยินอะไร หรืออาจจะได้ยินเพลงก็ได้ค่ะ มันยิ่งถ้าคุณกับเขาเคยส่งเพลงให้กัน เคยร้องเพลงให้กันฟังเนี่ย อาจจะยิ่งแบบ คันปากยิบยิบหนักมาก คิดถึงคุณหนักมากเหรอ อยากเอ่ยละ อยากเอ่ยความในใจให้คุณได้รับรู้นะคะ บางคนอาจจะอยากชวนคุณไปเดินเล่นชิลๆนะคะ อยู่2ต่อ2อะไรเงี้ย ได้ฟังเพลงด้วยกัน I'm planning to return soon ฉันวางแผนที่จะกลับมาหาเธอ เร็วๆนี้ soon when เมื่อไหร่ soon เร็วๆนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ห่างไม่ได้เลิกนะ แต่แบบแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันบอกเดี๋ยวจะกลับมานะรอนิดนึงอะไรเงี้ย บางคนก็กลัวเหมือนกันนะว่า คุณจะไม่รอ คุณจะไปติดต่อสื่อสารกับเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับคนอื่นกันเขารู้ค่ะว่าคุณน่ะคือสิ่งดีๆนะคะ ในชีวิตเขาเนาะนะคะ แล้วก็เขาจะอยากได้ยินเสียงคุณ หรือคุณกับเขานะคะ อาจจะเคยใช้เวลาร่วมกัน เช่น ไปวัด ไปขอพร อะไรก็ตามแต่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่แบบ มีความผูกพันกับเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนเขาร้องขอหรือคุณและเขาต่างร้องขอแบบให้ได้เจอกันนะคะ ถ้าไม่ใช่เคสนี้ก็คือเขารู้ค่ะนะคะ ว่าคุณคือสิ่งที่ดี คือสิ่งที่สวยงาม คือสิ่งที่วิเศษสุดในชีวิตเขาอ้อก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณอีกอันหนึ่งนะอีกกรณีหนึ่งก่อนหน้านี้ถ้าคุณอาจจะเคยร้องขออะไรเขาอะ ให้เขาทำอะไรให้สักอย่าง และเขาอะไม่ตกปากรับคำสักทีหนึ่งว่าเขาจะทำตอนนี้เขารับรู้นะ แล้วเขาบอกว่า เขาแบบตั้งใจจะทำให้คุณอะในสิ่งที่คุณอาจจะเคยร้องขอค่ะ ตอนนั้นเขาอาจจะได้รับรู้ได้ยินแต่ไม่ตอบสนอง แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขา จะทำให้คุณ นะคะ เขาควรที่จะต้อง ทำให้คุณหรือตอบสนองคุณอะไรเงี้ยนะคะ เขาอยากมาเจอหน้าคุณนะ อยากจะมาสบตาคุณนะคะ ได้อยู่ใกล้ๆเนาะ จริงๆอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง น่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยโกรธหรือเกลียดคุณเลย เพราะเขาเห็นถึงข้างในหัวใจของคุณนะคะ ว่า ในหัวใจของคุณน่ะมันงดงามขนาดนี้หรือถึงแม้ในความไม่น่ารักของคุณที่มีกับเขาค่ะ มันก็มาจากใจที่คุณมีให้กับเขานั่นแหละนะคะ แต่ก่อนหน้านี้บางเคสบางกรณีเนาะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณนะว่าทำไมเธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้กับฉันด้วยอ่ะตอนนี้ เขาเข้าใจแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ และเขาเองก็อยากจะ เอ่ยความในใจนะคะ ที่เขามีกับคุณให้คุณได้รับรู้ไง เช่นกัน Are you still in love with me? เธอยังรักฉันอยู่ไหมเอาจริงๆถ้าเขาแบบมีด้านที่ไม่น่ารัก เยอะมากเนี่ย เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าคุณน่ะจะแบบ ไม่รักเขาแล้ว เลิกรักเขาแล้ว เขาถึงอยากรู้ไงว่าเธอยังรักฉันอยู่ไหม บางคนอาจจะนิ่งใส่กันสักพักด้วยนะ เขาไม่โอเค เขาไม่ชอบความนิ่งแบบนี้ รู้สึกว่ามันนิ่งเกินไปแล้ว ถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เอาจริงบางคนน่ะ มันมีอย่างนี้ด้วยค่ะ นิ่งมานิ่งกลับไม่โกง เขานิ่งคุณนิ่ง อะไรอย่างงี้ แล้วพอคุณนิ่งมีโกรธคุณด้วยนะ ทำไมไม่ทักฉันล่ะ ทำไมเธอนิ่งใส่ฉันล่ะ แต่ไม่มองนะ อีตอนที่เขานิ่งใส่คุณน่ะ แต่เขาก็อยากได้ยินเสียงคุณนะ นะคะ โอ้ ช่วงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาอะค่ะ เคยมีช่วงเวลาที่ดีๆต่อกันนะคะ เคยใช้เวลาร่วมกัน หรืออาจจะเป็นการสื่อสารที่เคยดีๆต่อกันนะคะ หรือไม่งั้นก็คือช่วงแรกที่คุณได้เจอกันน่ะ มันอาจจะมีภาพความทรงจำประทับใจอะค่ะนะคะ ซึ่งความรู้สึกเก่าๆ หรือภาพอดีตเก่าๆ ตอนช่วงเนี้ยนะคะ มันทำงานหนักมากเนาะ มันทำงานในหัวเขาหนักมาก แล้วก็จนแบบว่าไม่ได้ละ ฉันอยากจะเอ่ยอะไรสักอย่าง ฉันอยากจะคุยกับเธอละ อะไรเงี้ยนะคะ หรือฉันต้องพูดอะไรกับเธอสักอย่างละ ให้เธอได้รับรู้เนาะ เอ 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 บางคน บางเคส บางกรณีนะคะ ก่อนหน้าที่คุณมาเจอเขาเนี่ย คุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์เก่ามาก่อนด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะกับเขาบางเคสเนาะ บอกแล้วว่าบางเคสนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าคุณนิ่งใส่เขาเนี่ย บางคนแอบสงสัยว่า คุณกลับไปหาคนรักเก่า หรือคนเก่าของคุณหรือเปล่า คุณถึงนิ่งใส่เขาได้ขนาดเนี้ย จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ คุณ ก็บอกแล้วบางเคสบางกรณี เพราะนี่คือสุ่มแรนดอม คือไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งไง If you just believe just believe just believe in me นะคะ แต่เขาก็ยังอยากให้คุณนะคะ เชื่อในตัวเขาอยู่นะ อ้อ อีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าเขาเคยมีคนเก่ามาก่อน เพราะว่าเห็นคำพูดนี้ แล้วคุณอาจจะระแวงว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าไหม อะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ ฉันอยากให้เธอเชื่อในตัวฉัน อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็บอกแล้วว่าสุ่มเนาะ เขาอยากค้นให้ลึกในใจคุณค่ะ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกกับเขายังไง นะคะ หรือบางคนเนี่ยอยากจะมาใช้เวลากับคุณ ได้มีบทสนทนากัน ได้คุยกันได้ deep talk คุยกันถึงความรู้สึกข้างในนะคะ สิ่งที่ต่างฝ่ายต่างเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีช่วงเวลาที่เคยไม่น่ารักต่อกันเนี่ย เขาอยากให้เราสองคนเนี่ยค่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันใหม่ได้ไหมนะคะ อภัยให้กันแล้วเรียนรู้กันใหม่ได้ไหม อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณแบบ ไปทำอะไรแบบตามใจฝันของคุณ ตามเป้าหมายของคุณ แล้วคุณอาจจะมี ขับเคลื่อนชีวิตผ่านโซเชียลมีเดีย นะคะ แล้วเขาได้เห็นคุณอ่ะ เขารู้สึกชื่นชมในตัวคุณนะ อารมณ์แบบเชียร์เธออยู่อย่างเงียบๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Follow your dreams I'm so proud of you for pursuing your dreams. Keep following your heart. I will always be here นี่ไงเขาบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณนะคะทำตามฝันเถอะ ฉันจะเฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าในวันที่ไม่มีคุณน่ะ สมมติถ้าช่วงนี้อาจจะห่างเหินอะไรก็ตามแต่ เขารู้สึกว่าชีวิตมันไร้สีสันน่ะ <laughs> คุณอาจจะเป็นความสดใสในชีวิตเขาค่ะ นะคะ เนี่ย บางคนอยากมาอ้อนคุณด้วยนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีใครบางคนมึนๆนะคะ ตึงๆ เหมือนแบบทำเหมือนไม่ เฉยชา ไม่มีความรู้สึก รู้สาอะไรอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเขานั่นแหละนะคะ อาจจะแบบ มีกำแพงกับคุณ whatever ต่างๆ แต่ตอนนี้เขาอาจจะ ยอมรับในความรู้สึกของเขาแล้วนะว่า เขารู้สึกกับคุณมากขนาดไหน เลิกมึนละ จะเลิกมึนแล้วนะ จะเลิกตึงแล้วนะ จะเอ่ยความในใจแล้วนะ คันปากแล้วนะ แน่ ตกลงไม่ได้แพ้ลิปใช่ไหม I know it might be too late by the time I figure things out. แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะสายเกินไปปะ ที่เขาจะกลับมาแก้ไขนะคะ อุ้ยถ้าบางเคสที่แบบเลิกกันไปเลยอะนะคะ เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อะคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกำเนิดเกิดใหม่อีกครั้งหรืออีกในหนึ่งนะคะไม่ใช่แบบประเด็นที่เลิกแต่ว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วมีอะไรง้องแงงไม่เข้าใจกันเนาะนะคะ เขาบอกว่า เรากลับมาแบบ คุยกันดีๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอภัยให้กันได้ไหม อีกเคสนึงก็คือว่า ก่อนที่เขาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะปิดประตูหัวใจกับความรักมาเนิ่นนานแต่เขาเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณเพราะเขาอยากจะให้เป็นคุณนี่แหละที่เขาจะไปต่อด้วยกันยาวๆนะและเขาอาจจะยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ถึงแม้ว่าระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีด้านมึนๆตึงๆที่เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ว่าเขารู้สึกยังไง ก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ เขาบอกว่าขอทำงานก่อนช่วงนี้ ขอหาเงินก่อน เขาอาจจะเครียดในเรื่องของการหาเงินนะคะ โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองเนาะนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาได้วางความรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ เขาจะให้เวลากับคุณอย่างเต็มที่นะคะอีกอันหนึ่งมีแบบนี้ด้วยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ๆอาจจะเป็นห่วงคุณขึ้นมาว่า คุณโอเคไหม คุณสบายดีหรือเปล่า คุณต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรไหม ช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยนะบางคน เขาอยากจะ offer ให้กับคุณด้วยนะ ถ้าเป็นเคสที่เขามีกำลังอะอารมณ์แบบไม่รู้อะไรเข้าสิงอะค่ะอยากจะเปย์คุณหรืออยากจะ offer คุณเนี่ย ประมาณเนี้ยเธอมีเงินใช้ไหมให้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะถามอะแต่บางคนอาจจะไม่กล้าถามเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนดูแลตัวเองได้ดีแล้วคุณอาจจะไม่ชอบให้ใครแบบมาฟาดด้วยเงินแบบอาจจะมีความเย่อหยิ่งอะไรบางคนก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยตรงๆก็ได้ค่ะ ก็เอ่ยได้นะ ก็ <laughs> เอ่ยได้นะใช่ไหมนะคะWanna kiss you so much พลังงานอยากจุ๊บนี่มาเต็มแฮะนะคะ อยากเจอหน้าค่ะนะคะ ถ้าเคยจุ๊บกันแล้วก็คิดถึงการได้จุ๊บแล้วก็อยากจุ๊บจังเลย หรือถ้ายังไม่เคยเจอหน้าค่ะ ก็อยากเจอหน้านะคะ เห็นหน้าคุณใกล้ๆ เห็นดวงตาเห็นริมฝีปากคุณใกล้ๆเนาะนะคะ ได้มองแล้วทีนี้แหละนะคะ เขาก็จะได้เอ่ยความในใจของคุณในใจที่เขามีให้กับคุณได้คุณได้รับรู้ ก็เป็นแรนดอมสุ่มไม่รู้เรื่องของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ